สวัสดีครับอยู่กับพี่ Cameraman นะครับ วันนี้ก็จะพามารีวิวกับเจ้านี่เลย เจ้าบอร์ดที่ได้จากอันนี้เลยนะครับผม steampunk hoverboard ใช่ไหม steampunk hoverboard เป็นไงครับอันนี้พี่ก็ได้ทำการฟาร์มมาจนจะได้แล้ว วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้าบอร์ดนี้กันว่ามีความสวยความเท่ความแรงแค่ไหนนะครับผมโอเค อันนี้พี่ก็เหลืออีกประมาณ 1,000 EXP ก็จะได้มันมาแล้ว พี่ก็ทำการฟาร์มมาได้เท่านี้ ก็น่าจะได้เจ้าตัว steampunk hoverboard แล้วนะครับผม โอเค พี่ก็จะไปทำการ กับภารกิจที่มันให้ทำคือการรวม โกรวม rainbow นะครับผม พี่ก็จะทำการรวม rainbow อย่างเดียวเลย โอเค เดี๋ยวเราก็จะมารวม เราก็จะปลดล็อกบอร์ดไปพร้อมๆกัน ก็กดเลย ครับ บางคนก็บอกว่ารวมทีละตัว คุ้ม หลายตัวคุ้ม ใช่ครับ แล้วแต่เลือกเลยครับผม พี่เอาหลายตัวคุ้มครับผม <laughs> เพราะว่าพี่เอาไปทำอีกหลายๆอย่างนะครับ พี่ก็ใช้วิธีนี้ฟาร์มมาก็ได้มาแล้ว ใครสะดวกใช้ตัวเดียวก็นี่ level up แล้ว 99 เราก็จะได้บอร์ด นี่ไง เด้งมาแล้ว ปลดล็อกครับผม เฮ้ย นี่ได้มาแล้วครับผม เท่ไหม เย้ย เฮ้ย แดง ไอพ่นใส่รู เป็นความเท่ที่มีสไตล์พอดีดาบเลยครับผม ดาบแดงกับ บอร์ดแดง เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ถ่ายรูปทำปกแป๊บ เราก็จะมารีวิวเจ้าบอร์ดนี้กัน โอเค เป็น steampunk board ที่มีลักษณะเด่นที่ไอพ่นทั้ง 4 รูนะครับผม ความยากที่ได้มานั้นก็อยู่ที่น้องๆจะพยายามกันมากแค่ไหนนะครับผม สำหรับบอร์ดนี้เวลาเราขึ้นไปปุ๊บก็จะมีความเท่ สีแดงที่เปล่งประกาย มีไอพ่น ทั้งสองข้างสองรูทั้งซ้ายทั้งขวาทำให้สามารถเพิ่มความเร็วในการเหาะเหิน วิ่งไปฟาร์มกดตีกล่องต่างๆได้นะครับผม ไม่ว่าจะน้องจะขี่ใน world หนึ่งมันก็จะเท่ตามสไตล์ของ บอร์ดที่ได้มาฟรีๆนะครับผมนี่ครับผม เราก็จะขี่โชว์แบบนี้เป็นไงครับผมสำหรับบอร์ด steampunk hoverboard ค่อนข้างเท่เลยนะครับผมไม่ว่าจะไปในโลกของ Fantasy World ความโดดเด่นทางด้านสีแดงมันก็ช่างยั่วยวนใจเหลือเกิน เป็นไงครับผม steampunk ในโหมดของ Fantasy World ความแดงที่เข้ากับสีขาวนั้น ไม่อาจมีใครเทียบได้เลยใช่ไหมล่ะครับผม โอเค คลิปนี้ก็จะสั้นนิดนึงเพราะว่าเป็นการรีวิวของ Steampunk Hoverboard นะครับผม สำหรับใครไม่มีก็ฟาร์มกันได้นะครับผมไม่ยากครับผมพี่ฟาร์มมาก็หลายวันอยู่นะครับผม ได้มาขี่รับรองว่าหล่อเท่แน่นอน พี่ confirm ครับผม โอเคไม่ว่าจะเป็นในโลกของเทคคอย ความเท่ของมันก็ยังโดดเด่นด้วยสีแล้วสีแดง สีแดงที่โดดเด่นนั้นในเรื่องเทคคอยในโซนสีเทา ความเด่นของบอร์ดตัวนี้ก็ยังส่งสีแสง ประกายเรือนแสงอันงดงามทำให้ใครเห็นแล้วก็รู้สึกหลงใหลนะครับผม สำหรับ hoverboard ตัวนี้ความเร็วก็ มันเป็นของใหม่นะ มันก็ต้องเห่อกันหน่อยละเป็นไงครับผมโดดเด่นทางด้านสี มันช่างเข้ากับชุดของ Cameraman จริงๆโอเคในส่วนของโลกใต้น้ำแล้วก็ hoverboard ก็ยังโดดเด่นอยู่เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผม วิทเอ้ยเป็นไงครับผมไม่ว่าจะ โดดขึ้นไปบนหิน มันก็สามารถขึ้นได้ หรือจะลงลึกไปยังใต้ทะเลลึกมันก็ยังไปได้แบบชิวๆ เป็นไงครับสำหรับเจ้า steampunk hoverboard น้องๆชอบกันหรือเปล่า สำหรับหลายคนถามว่าพี่ทำยังไงถึงได้มาพี่ก็จะเล่ามาเลยนะครับผม พี่ก็ทำการฟาร์มเจ้าตู้นี้เลยเพราะว่าพี่ได้ฟาร์มเงินไว้จำนวนมหาศาลเลยเห็นไหมครับผม พี่ก็ฟาร์มเจ้าตู้นี้นี่ครับผมไม่ได้กดอะไรเลยฟาร์ม จนกระเป๋าเต็ม กระเป๋าเต็มเสร็จก็ warp ไปที่นี่เลย นี่เลยครับผม warp มาที่นี่พี่จะทำอยู่พี่จะสุ่มในตู้ของส่วนโกนะครับผมแล้วก็จะมาทำเป็น rainbow มันก็จะรอบนึงพี่ก็จะได้3เลเวล แล้วก็วน loop ทำแบบนี้ครับผมมันต้องมีเวลาทำนะเราก็จะได้เจ้า steampunk hoverboard โอเคเป็นไงเท่ไหมครับความสีแดงอันโดดเด่น โอเคเราก็จะวิ่งให้ดูในแต่ละ map นะครับผมไป เท่หรือเปล่าโอเคถ้าชอบคลิปอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม อย่าลืมล่ะกดติดตามใครเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ปื๊ดเป็นไงครับ โชคดีครับผม